ไอ
ปิดเลย
เออปิดเลย อันนี้เพื่อนลองขับ 750 ครั้งแรกนะครับผม นี่ เข้าโค้งระวังระวังรถหลังด้วย ยังรอครับผม จะรอดหรือเปล่า <laughs> รถผมจะรอดหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารถเรามีแผลหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะ เท่จริง ๆ
โคตรมัน เสียงโคตรนิ่ง